ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับนี่เลยครับ มันคืออะไร เขาเรียกว่า Battery Wall Mount นะครับ หรือว่าที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ แบบติดกำแพง หรือคุณจะไปติดอะไรก็ได้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของเขาคือการใช้ตัวนี้นะครับในการเก็บแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้หลายแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณอาจจะเจาะเข้าไปกับกำแพงใต้โต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือคุณจะใช้ตัวแม่เหล็กนะครับไปติดกับส่วนที่เป็นวัสดุที่เป็นโลหะนะครับใน shop ของคุณนะ อาจจะเป็นโต๊ะเป็นเหล็กหรือว่าตู้อะไรที่มันเป็นเหล็กนะครับ คุณสามารถไปแปะได้แล้วก็เอาแบตเตอรี่นะเก็บไว้ตรงนั้นได้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของเขานะครับและที่สำคัญนะครับแบรนด์นี้เป็นของคนไทยนะครับ ชื่อแบรนด์เขาก็คือ Blacksmith นะครับ ทีนี้ตัวร้านของเขานะครับที่มีอยู่ใน Shopee เนี่ยนะครับ ผมว่าร้านเขาเองเนี่ยนอกจากจะทำอุปกรณ์พวกนี้จริงๆมันมีอีกหลายๆตัวนะครับ ลองเข้าไปดูในร้านได้นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเขาส่งตัวนี้มาให้ด้วยนะครับนะครับ ทรี ดี Printing ครบวงจรนะครับ ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับ คุณสามารถทำต้นแบบนะครับ เป็น mock up หรือ prototype นะครับ โดยที่ลองคุยกับเขาดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับงานช่างก็ได้ คุณทำอะไรที่เป็นงาน สาม ดี แล้วลองปรึกษาเขาดูก็ได้นะครับ ที่ตัวที่ผมได้มานะครับ เป็นของแบตเตอรี่นะครับ ตามสีเลยก็คือตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Milwaukee แล้วก็ของ Makita นะมี สาม แบบเลยนะครับ แล้วก็ของ DeWalt แล้วก็ตัวนี้ของ Bosch นะครับ ส่วน Milwaukee กับ Bosch เนี่ยผมไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แต่ผมให้ดูก่อนว่านะครับหน้าตาเขางานของเขานะครับ ดูความละเอียดนะครับ ดูนี่เขาใส่แม่เหล็กเข้าไปเนี่ยเต็มเหนียวเลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงมากนะ เนี่ยเราดูงานของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับก็มีเจาะรูนะครับ แล้วก็ในแพ็กเกจเขาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณซื้อนะครับเขาก็จะแถมเป็นสกรูมาให้ด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูตัวนี้นะสองตัวนี้ผมไม่มีแบตนะครับ นี่ของ Bosch แล้วก็ตัวนี้เขาจะมี สอง ราคานะครับ ก็คือเป็นแบบราคาแบบไม่มีแม่เหล็กนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ราคาจะถูกกว่า แล้วก็อีกราคาหนึ่งก็คือเป็นราคาที่มีแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะเขาใช้พลาสติกแบบ พี แอล เอ Pro นะครับ แล้วก็พิมพ์จากเครื่องสามมิติระบบ เอฟ ดี เอ็ม ตัวนี้เขาทำเองควบคุมงานผลิตด้วยตัวเองนะครับ ข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันแข็งแรงนะ มันรับน้ำหนักแบตได้นะครับ มีแม่เหล็กให้ถอดเข้าถอดออกก็ง่าย เพราะว่านี่เขาวัดอย่างดีแล้วนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีแน่นนะครับกำลังดี นี่เรามาดูตัวแรกผมลองใส่เป็นตัว DeWalt สิบสอง โวลต์นะครับนะนี่คือแบต DeWalt สิบสอง โวลต์ผมนะ สอง แอมป์นะครับ ใส่เข้าไปเอ่อเวลาใส่นะครับเนี่ยมันจะดันเข้าไปแบบนี้นะครับ หรือคุณจะ ใส่โดยการ กดนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเข้าง่ายนะครับเนี่ยเหมือนกับใช้แบตเตอรี่เลยนะครับเนี่ยดันก็ได้นะครับเนี่ยแล้วมันก็กำลังดีเห็นไหมครับเนี่ยมันจะไม่แน่นเกินไป เพราะถ้าแน่นเกินไปเนี่ยมันจะดึงไม่ออกนะสมมติว่าผมมีเหล็กอ่ะผมเอาเหล็กง่ายๆก่อนนะเหล็กกล่องนะผมวางสักแถบเดียวก่อนแถบเดียวนะจริงๆมันต้องติดสองแถบนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแถบเดียวก็อยู่แล้วนะครับ ดึงออกก็ได้เนี่ยกดนี่แล้วก็ดึงออกนะแต่จริงๆมันจะล็อกสองแถบนะครับแต่นี้เหล็กผมให้ ข้อสังเกตนิดนึงนะครับเหล็กก็ต้องเป็นเหล็กที่ค่อนข้างจะเป็นเหล็กจริงๆนะไม่ใช่เหล็กผสมนะครับตัวที่เอาไปติดนะครับเพราะไม่งั้นมันอาจจะมีโอกาสที่มันจะลื่นได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยน้ำหนักของแบตเตอรี่อันนี้อันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะแต่ถือว่าโอเคนะติดแน่นอยู่เพราะแม่เหล็กนี้ก็คือเป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงอยู่ต่อไปนี่คือตัว สิบแปด โวลต์หรือตัว ยี่สิบ โวลต์ของ DeWalt นั่นแหละนะครับนี่ก็ใส่เข้าไป นี่อันนี้คือตัว สอง แอมป์นะครับของ DeWalt นะครับ เห็นไหมครับพอดีนะกำลังดีเนี่ยนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับแล้วก็ไม่หลวมเกินไป กำลังดีนะเวลาออกก็กดนี่ดึงออกเห็นไหมครับง่ายๆนะแล้วดูแม่เหล็กที่เขาให้มาดิเป็นพลึดเลยนะครับเป็นพลึดเลยนะครับถือว่าเยอะมากนี่ลองตัวสี่แอมป์นะครับนี่หนักอึ้งเลยนะครับตัวสี่แอมป์ก็ใส่ได้ เห็นไหมครับอ่ะลองกับนี่นะแม่เหล็กนะแถบเดียวนะครับปึ๊บเนี่ยลองแถบหนึ่งอ่ะแถบหนึ่งเงี้ยอยู่ไหมอยู่นะครับเห็นไหมครับ เวลาออกก็เอาออกได้เห็นไหมครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลองติดนะครับต่อมาก็จะเป็น Makita นะครับตัว สิบสอง โวลต์แบบเก่านะครับซึ่งอันนี้บางคนอาจจะหายากนะนี่เขาก็มีทำให้นะครับอ่าแต่ผมไม่มีแบตแล้วนะต่อมานะครับก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับตัวที่เป็นแบตแบนแบบนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ของ Makita นะครับ ใส่เหมือนกันหมดเลยนะนี่ใส่เหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้จะใส่ง่ายกว่าเพราะว่าตรงนี้ของ Makita เขาจะเล็กกว่านะครับของ DeWalt เขาจะสูงนะครับอันนี้ก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับนี่เนี่ยใช้ได้ คือทุกตัวนี่คือทำมาพอดีนะครับเขาน่าจะทำแล้วทำอีกแก้แล้วแก้อีกนะครับนี่แล้วก็อันนี้ของตัว Makita นะครับแน่นๆเลยเพราะว่า Makita แบตเขาหนักอยู่นะครับ นี่ นะครับความหลวมกำลังดีนะครับเนี่ยเวลาออกก็ออกง่าย เข้าก็เข้าง่ายเห็นไหมครับเนี่ยเวลาออกดึงออกง่ายๆเลยเนี่ยปึ๊บ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้อย่างผมผมขออนุญาตยกตัวอย่างตัวนี้ของ Makita นะครับเนี่ยตัวนี้แบบติดแม่เหล็กนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะตัวนี้นะสี่แอมป์สามแอมป์เนี่ยอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นตัวห้าแอมป์หกแอมป์ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าเป็นตัวเปล่าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับราคาก็ไล่ๆกันไม่ไม่ไม่ไกลมากนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปติดนะครับเราดูซิว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะครับไปโอเค อันนี้เป็นเลื่อยสายพานของ DeWalt นะครับ ตัวนี้จำได้ไหมนะผมรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าตัว ยี่สิบ โวลต์นะครับของ DeWalt นะครับเข้ามาติดนะครับอันนี้เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ติดเข้าไป นะผมจะติดเข้าไปตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาจะใช้เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปเดินหาที่ไหน ให้มันติดอยู่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้ เสร็จแล้วเวลาจะใช้ผมก็ดึง เห็นไหมครับ มันอยู่เลยนะ มันแข็งมากเลยนะ คือถ้าแม่เหล็กมันดีอะนะครับ แต่เวลาใส่อะนะครับ อย่างที่บอกนะ มันมีโอกาสเลื่อนได้เป็นปกติอยู่แล้วแม่เหล็กนะครับ มันไม่ได้ยึดติดนะครับ ก็เวลาใส่ก็ประคองข้างล่างนิดนึงแล้วก็บีบ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็อยู่ แต่เวลาถอดอะนะครับ เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ยกขึ้นได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปติดตรงไหนก็ได้ครับ คุณไม่พอใจคุณก็เอาออก คุณจะไปติดตรงไหน ติดฝั่งหน้านี่ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อะ เนี่ยก็ดึงได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดึงเข้าดึงออกได้เหมือนกัน อืมเออใช้ได้อยู่นะเนี่ยแล้วก็ทำงานไปเวลาจะเปลี่ยนแบตอ้าวสมมติมีแบตอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับเปลี่ยนแบตอ้าวเอานี้ออกเอานี้ใส่แทนนะครับแล้วก็เอานี้เก็บ อย่างเงี้ยนะครับแล้วอันนี้ไปใช้ต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าสะดวกนะแล้วก็มีแบตอยู่ตรงนี้นะครับอยู่กับเครื่องไปเลยอ่านี่คือลักษณะของการใช้ตัวแม่เหล็กนะครับหรือถ้าในกรณีอย่างเช่นนะทำงานอยู่กับโต๊ะสมมตินี่คือโต๊ะทำงานคุณนะครับแล้วตรงนี้มีลักษณะคือเป็นโลหะนะครับคุณก็สามารถเอาแบตสำรองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับนะพอคุณทำงานนะใช้ใช้ใช้งานเครื่องมืออะไรปุ๊บ ก้อนนี้หมดพอดีก็ คุณก็ถอดก้อนนี้ออกนะครับแล้วก็หยิบก้อนใหม่นะซึ่งคุณเอามาเตรียมไว้แล้วรอไว้อยู่แล้วนะครับก็ เอามาใช้ทำงานต่อได้พอเป็นแม่เหล็กปุ๊บเนี่ยมันก็เอาออกไปไหนก็ได้นี่คือข้อดีของเขาเดี๋ยวผมจะลองเอาตัว wall mount นะครับของ Makita สิบสองโวลต์นะครับมาติดตรงนี้นะครับเพราะว่านี่คือโต๊ะทำงานผมเนี่ยนะครับแต่มันติดตรงนี้เวลาเราจะใช้ต่อแล้วก็หยิบจากตรงนี้ได้เลยคุณจะเห็นว่าสกรูที่เขาให้มานะครับมันจะพอดีเลยนะเนี่ยมันจะพอดีกับตัวที่เขาทำมาเลยนะครับสมมติอยากให้อยู่ประมาณนี้ อืม เนี่ย เรียบร้อยเห็นไหมครับอยู่เลยแล้วก็เรียบนะครับเรียบสนิทเลยนะแล้วเวลาจะใช้งานก็เอาตัวสำรองนะไว้ตรงนี้ นะครับนี่คือตัวที่ไขเมื่อกี้นะครับ เอาเวลาใช้งานนะครับแบตหมดหรืออะไรก็แต่ก็เอานี้ออกนะครับเสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปไหนเลยหยิบจากข้างโต๊ะมาแล้วก็ ใช้ต่อได้เลยนะครับเยี่ยมนะแล้วถ้าคุณมีหลายๆตัวนะครับก็ติดเรียงเรียงเรียงกันไป เนี่ยอยู่เลยเนี่ยแล้วคุณก็จะเก็บแบตเตอรี่แบบนี้ เนี่ยเท่ๆเลย เห็นไหมครับเนี่ยเราออกก็เห็นไหมครับออกได้นะครับไม่มีปัญหานะอาจจะติดห่างกันหน่อยนี่ผมอาจจะติดใกล้กันไปนิดนึงนะครับอาจจะหยิบลำบาก ทำงาน ดี ไอ วาย อย่างนี้นะครับแล้วก็คุณไม่รู้จะเก็บแบตเตอรี่ไว้ยังไงนะครับก็วิธีการเก็บแบบนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันครับไป โอเคนะครับก็จบไปสำหรับการรีวิวเจ้า Battery Wall Mount ตัวนี้นะครับก็ผมมองว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีหรือหาที่เก็บแบตเตอรี่ไม่ได้นะยังไม่ถูกใจหรือยังไม่ลงตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณเก็บแบตเตอรี่ได้แบบเป็นกิจลักษณะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดกับแม้ตัวแผ่นเหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นการติดบนไม้นะครับโดยการเจาะเข้าไปนะครับก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวผมแนะนำงี้ว่าการติดบนแผ่นเหล็กนะครับมันมีโอกาสเลื่อนนะผมบอกก่อนนะขึ้นอยู่กับตัวพื้นผิวที่คุณจะไปติดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมให้ผมแนะนำก็คือการติดบนแผ่นแม่เหล็กเนี่ยนะครับเหมาะกับการเคลื่อนย้ายมากกว่านะครับอย่างเช่นคุณไปทำงานตรงนี้นะครับคุณก็ไปติดไว้ติดกับเสาติดกับตู้ติดกับอะไรที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่เอาไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าคุณจะติดแบบถาวรเลยนะครับก็หาโต๊ะหาแผงแผ่นไม้สักแผ่นหนึ่งแล้วก็เอานี่ไปติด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 นะครับคุณก็ได้ที่เก็บแบตเตอรี่แบบสวยๆเลยเรียงเรียงเรียงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็คนนี้นะครับเป็นคนไทยนะทำเองนะครับออกแบบเองผลิตเองนะครับเพราะนั้นก็สนับสนุนผมก็สนับสนุนเขานะครับผมก็บอกเขาว่าส่งมาเลยนะผมรีวิวให้ไม่ต้องห่วงถ้าดีไม่ดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนดูคนซื้อเป็นคนตัดสินใจเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวลิงก์สินค้าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วลิงก์ของร้านด้วยนะครับลองเข้าไปดูนะครับก็สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับเขาจะได้มีกำลังในการผลิตต่อไปโอเคก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ลองไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย สีสวยนะเนี่ยผมชอบ